เตรียมตัวจะไปหานั่งคาเฟ่ที่ Uttaradit เดี๋ยวลองเดินลงไป หามุมนั่งชิลริมน้ำตกดีกว่า ช่วงนี้แบบอินกับน้ำตกมาก ชอบที่นี่จัง ขับออกมานอกเมืองลับแลนิดนึง แต่ว่า feel ดีมากเลย เต้ก็จะถ่ายมุมเดิมเนี่ยหลายๆจุดนะคะว่ามุมไหนมันสวยเพราะว่าบางทีเต้ตั้งมุมนี้เต้ว่ามันสวยแล้วเต้ก็ลองขยับกล้องขึ้นไปข้างบนบ้างก็คือให้เป็นมุมสูงลงมาบ้างค่ะก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะสำหรับการถ่ายหามุมของเต้นะคะ มุมที่ได้ตั้งไว้ก็จะประมาณจากภาพได้เข้ามานั่งแล้ว นี่ real time ไปเลย จัดโต๊ะจัดจานของเรา ให้สวยงาม หันหน้ามาหยิบแก้ว สวย <laughs> ไม่ต้องตั้งใจมาก เหมือนมีคนแอบถ่าย หรือจะถือแก้วแล้วก็ได้ มีคนเอามือมาบัง ด้านบ้างดีกว่า สวย มุมนี้สวยค่ะ นี่ตั้งไว้ละเรียบร้อยเป็นแนวตั้ง feel แบบเหมือนกำลังจะโดนแอร์แพร์จากข้างบนนะคะ นี่ มุมนี้เลย ฮิฮิ เหมือนมีคนแอบถ่าย ทีนี้เต้ว่าจะเอากล้องนะคะ ไปถ่ายสะพาน ตั้งแล้วก็ลองวิ่งขึ้นไปตรงนั้นดูไม่แน่ใจว่ารีโมทไปถึงด้วยหรือเปล่า เต้ก็จะเอากล้องนะคะ วางตรงนี้กึ่งกลางตรงนี้ กึ่งกลางกับตรงสะพานพอดี ตอนนี้ก็เดินมาเป็นนางแบบตรงนี้ <laughs> ส่วนกล้องนะคะจะอยู่ตรง น้ำตก อืม เต้ว่ามันไกลเกินไป เลนส์เต้จริงๆมันต้องเปลี่ยนเป็นไอตัวเลนส์ห้าสิบหก มันจะได้เห็นตรงแบบเต้อยู่ใกล้สะพานหน่อย อันนี้ค่อนข้างจะไกลไปหน่อย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปถ่ายมุมอื่นกันต่อค่ะ จะนั่งแคร่ลำบากคนอื่นเขาไปอีก <laughs> เออ ตากล้องรอถ่ายให้ <laughs> ชิลมากๆเลยค่ะ กระโดดเป็นแบบกบเลยอะ <laughs> ความพยายาม ในการถ่ายรูป เดี๋ยวเต้ว่าเต้จะเดินลุยน้ำไปละขี้เกียจใส่รองเท้า ไป <laughs> เย็นมาก มุมต่อไปคือมุมตรงนี้นะคะ ห้อยขา นู่นเลย ตากล้องรอที่สะพาน อุ้ย ตกใจ ลูกอะไรร่วงเนี่ย สำหรับใครที่ชอบแนวแนวธรรมชาตินะคะ ก็แนะนำให้มาที่ Uttaradit ได้เลย ก็มีทั้งภูเขาแล้วก็บ้านเรือนที่ยังอนุรักษ์สิ่งเก่าๆแบบเก่าๆเอาไว้เยอะมากเหมือนกันนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ในการเที่ยว Uttaradit ของเต้ก็เท่านี้ เออ ได้มาพักผ่อนได้มาสูดอากาศ จังหวัดต่อไปได้จะพาไปไหนฝากติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวกล้องหาย